สวัสดีครับผม MR.B นะครับและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เขาเพิ่งจะไปซื้อบ้านพร้อมที่ดินขนาดใหญ่แต่เขากลับพบเจออะไรบางอย่างในที่ดินผืนนั้นจนทำให้เขาถึงกับอึ้งเลยทีเดียวซึ่งเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังได้เลยครับ ซึ่งหลายคนนะครับต้องการที่จะมีที่ดินในบริเวณบ้านของตนเอง สิบถึงยี่สิบ ไร่พอจะได้ทำนู่นนี่นั่นได้ตามต้องการเหมือนกับชายคนหนึ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้แหละครับเขาชื่อว่าคริสโตเฟอร์ซึ่งเขาเองก็เพิ่งจะซื้อที่ดินขนาดใหญ่กว่า สิบหกจุดห้า เฮกตาร์หรือเท่ากับประมาณหนึ่งร้อยกว่าไร่นะครับในราคาที่ถูกมากเลยเขาชอบมันมากเพราะที่ดินผืนนี้เนี่ยมีบ้านใหญ่สองหลังอยู่ด้วยนะที่ถูกรายล้อมด้วยธรรมชาติที่สวยงามโดยเขาวางแผนไว้ว่าเขาจะสร้างครอบครัวที่นี่และทำธุรกิจที่บ้านของเขา และสามวันต่อมาเขาได้ว่าจ้างรถขุดและคนงานบางส่วนเข้ามาจัดการกับหญ้าที่รกรุงรังในบ้านของเขาและต้นไม้ใหญ่บางส่วนให้คนงานตัดออกเพื่อที่เขาจะทำโรงงานที่วางแผนเอาไว้และวันนั้นนะครับเป็นวันที่เขามีเวลาว่างมากซึ่งเขาเองก็ได้เดินสำรวจในพื้นที่ของเขาพอเชื่อไหมครับว่าตอนที่เขาตัดสินใจซื้อที่ผืนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เดินสำรวจมาก่อนเลยว่าในที่ดินของเขาที่ซื้อมานั้นลึกๆแล้วมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าแต่ก็อย่างว่าแหละครับพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยไร่มันใหญ่มากเลยทีเดียวเขาต้องใช้เวลาตรวจสอบพื้นที่ของเขาอย่างละเอียดกว่าหกวัน และวันที่เจ็ดนะครับเป็นวันที่เขาได้เจอกับอะไรบางอย่างมันเหมือนมีอุโมงค์ซ่อนอยู่ในพื้นที่ดินของเขาซึ่งเจ้าของเดิมไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังว่าในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมีอุโมงค์ซ่อนอยู่ด้วยเขาสงสัยและประหลาดใจมากเขาได้ถ่ายรูปเก็บไว้พร้อมกับคิดในใจว่าข้างในอุโมงค์นั้นมีอะไรกันแน่ เขาเดินกลับบ้านพักเข้าไปพร้อมกับโทรหาเจ้าของเก่าว่าคุณรู้เรื่องอุโมงค์ที่อยู่ในพื้นที่นี้หรือเปล่าแต่เจ้าของเก่านะครับรีบตัดสายของเขาทันทีหลังจากที่เขาพูดถึงเรื่องนี้นั่นยิ่งทำให้เขาสงสัยมากกว่าเดิมหลายเท่าจนทำให้เขานอนไม่หลับทั้งคืนในวันนั้น เช้าวันต่อมานะครับเขากลับไปที่อุโมงค์นั้นอีกครั้งและเขาคิดในใจว่าเขาต้องเข้าไปสำรวจในอุโมงค์แห่งนี้ให้ได้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในเขาเดินเข้าไปภายในอุโมงค์สักพักหนึ่งเขาก็ต้องกลับออกมาเพราะข้างในนั้นมืดมากเขาต้องกลับมาอีกครั้งเพื่อกลับไปเอาไฟฉายและหลังจากนั้นเขาก็เดินทางเข้าไปสำรวจในอุโมงค์ต่อเขาเดินเข้าไปสักพักหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าข้างในนี้มีอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นและชื้นเขาส่องไฟไปที่ผนังถ้ำเขาก็เจอกับอะไรบางอย่างสีทองเป็นประกายเขาเอามือลูบสัมผัสดูมันเหมือนกับเป็นแร่ทองคำซึ่งตอนนั้นเขาคิดในใจว่าหรือนี่จะเป็นแร่ทองคำจริงๆหรือในถ้ำแห่งนี้จะเป็นเหมืองทองคำในอดีตกันแน่เขาตื่นเต้นมากมายที่เขาพบเจอกับแร่ทองคำในพื้นที่ของเขาเขาเดินเข้าไปสำรวจและส่องไฟฉายไปตามที่ต่างๆมันเต็มไปด้วยสีทองอร่ามเวลาที่เขาส่องไฟไป แววตาของเขาเป็นประกายเหมือนกับเขารู้ตัวว่าเขากำลังจะรวยเขาเดินเข้าไปเรื่อยๆจนเอะใจว่าเขาเดินเข้ามาในถ้ำนี้เป็นเวลานานแล้วซึ่งทำให้เขาคิดว่าถ้ำนี้น่าจะยาวมากๆก็เป็นได้แต่ภายในถ้ำนะครับมีลมพัดมาตลอดเวลาเขาเลยตัดสินใจเดินไปอีกเผื่อว่าข้างหน้าจะมีทางออกอีกทางหนึ่ง แต่ทันใดนั้นนะครับเขาได้ยินเสียงดังมาจากข้างหน้าของเขามันเหมือนมีเสียงคนงานจำนวนมากและมีเสียงเครื่องจักรกำลังทำงานอยู่เขาเดินตามเสียงนั้นไปเดินไปเรื่อยๆจนถึงต้นตอของเสียงเขามองไปรอบๆแต่ได้ยินแต่เสียงแต่ในบริเวณนั้นไม่มีคนอยู่ซึ่งทำให้เขารู้สึกแปลกรู้สึกกลัวขนลุกขึ้นมาทันทีอุณหภูมิโดยรอบภายในถ้ำนั้นดูเหมือนจะลดลงอย่างกระทันหันและทันทีที่เขารู้สึกได้โซ่ที่ห้อยอยู่ตรงหน้าของเขาก็แกว่งไปมาเองโดยที่ไม่รู้ว่าใครทำและก็มีเสียงน่ากลัวดังขึ้นจนทำให้เขาต้องรีบวิ่งหนีออกมาจากที่นั่นทันทีเขารีบวิ่งตั้งหน้าตั้งตาอย่างไม่คิดชีวิตและเสียงนั้นก็ไล่ตามหลังเขามาเหมือนกับว่าเขากำลังเจอดีในพื้นที่ของตัวเองแล้ว แต่ในที่สุดแล้วนะครับเขาก็สามารถเอาชีวิตหนีเสียงนั้นออกมาจากอุโมงค์ถ้ำนี้ได้โดยเขาคิดในใจว่านี่คงจะเป็นเหมืองร้างที่มีคนงานเสียชีวิตในนั้นแน่นอนจนทำให้เขาต้องโดนหลอกหลอนแบบนี้นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยเขาอุทานกับตัวเองออกมาว่านี่เขากำลังเจอกับอะไรบางอย่างที่เขามองไม่เห็นงั้นเหรอ แต่หลังจากนั้นนะครับคริสโตเฟอร์ก็ไม่ได้กลับมาที่ดินผืนนี้ของเขาอีกเลยจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ยังคงกลายเป็นพื้นที่รกร้างส่วนถ้ำแห่งนั้นก็ยังคงมีกลุ่มผู้อยากลองดีเข้าไปสำรวจอยู่อย่างต่อเนื่องแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็เจอกับเหตุการณ์เดียวที่คริสโตเฟอร์เจอมาแล้วคุณล่ะครับเคยสำรวจพื้นที่ดินของตนเองหรือไม่ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไง แน่นอนนะครับว่ากว่าจะได้เป็นทองคำอันล้ำค่าจนกลายเป็นเครื่องประดับมาเนี่ยสมัยก่อนนะครับต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงงานชีวิตของคนมากมายเพราะกว่าจะได้ทองคำมาต้องยากลำบากทำเป็นเหมืองที่ต้องลงมือขุดและงมไปทั่วบริเวณซึ่งถ้าหากว่าเจอทองคำเมื่อไหร่เนี่ยนั่นก็หมายถึงเงินจำนวนมากนั่นเองแต่ทว่าเงินเหล่านั้นนะครับไม่ได้ถึงมือคนที่ลงแรงกายและหยาดเหงื่อแต่กลับตกไปเป็นของนายทุนเหมืองทองคำที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากบนโลกใบนี้ซึ่งผู้คนที่เป็นแรงงานส่วนใหญ่นั้นล้วนเป็นแรงงานเด็กแทบทั้งสิ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศแอฟริกาที่จะต้องเสี่ยงทั้งชีวิตและสุขภาพร่างกายในระยะยาวให้กับการทำงานอันหนักหน่วงทั้งก้มหน้าก้มตาขุดหาทองคำอันล้ำค่าเพื่อแลกกับอาหารและที่อยู่อาศัยโดยช่างภาพผู้ทำสารคดีเกี่ยวกับแรงงานในเหมืองทองคำนะครับเขาได้กล่าวไว้ว่าเด็กที่มีอายุน้อยกว่าแปดปีจะต้องทนทำงานหนักแทบทั้งวันและทุกวันซึ่งภาพชุดนี้นะครับเป็นแรงงานเด็กในเหมืองทองคำแห่งหนึ่งเขาเริ่มต้นการถ่ายทอดชีวิตของคนงานในเหมืองในปีคศสอง พันสิบสอง โดยที่เขานั้นได้รู้สึกถึงความดิ้นรนและการต่อสู้หาหนทางเพื่อเอาชีวิตรอดในประเทศนี้และได้รับรู้ถึงความใจกว้างของคนงานในเหมืองด้วยกันที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยธุรกิจเหมืองทองคำในประเทศนี้นะครับเป็นการค้าขายแรงงานแบบธุรกิจครอบครัวซึ่งผู้คนที่ทำงานในเหมืองนั้นก็จะมาจากบริเวณใกล้ๆซึ่งหนึ่งในสามของคนงานทั้งหมดนั้นแทบจะเป็นเด็กทั้งสิ้นนะครับและการทำงานจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นและจะจบการทำงานในช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกดินก็เหมือนกับการทำงานทั่วไปนั่นแหละครับแต่ทว่าเด็กๆเหล่านี้เนี่ยจะต้องคอยขุดงมล้างหินแบกน้ำและอื่นๆอีกมากมายเลยตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ชั่วโมงแห่งการทำงานในเหมืองทองคำแห่งนี้คิดดูสิครับว่าพวกเขาจะเหนื่อยขนาดไหนรวมไปถึงแรงงานผู้หญิงและเด็กผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับจะทำการขุดหาทองคำบริเวณพื้นผิวของเหมืองและจะนำก้อนหินและดินที่ขุดได้นั้นไปดำเนินการต่อในขั้นตอนการร่อนและการล้างหาทองคำซึ่งการให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบหก ปีมาทำงานแบบนี้นั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายของประเทศนี้นะครับซึ่งที่แท้จริงแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรกันเลยที่เด็กๆมาทำงานในเหมืองนั้นไม่ได้รับการว่าจ้างอย่างเป็นทางการไม่มีสัญญาอะไรทั้งสิ้นและไม่มีแม้แต่ประกันสังคมและนอกจากคนในท้องถิ่นจะกลายเป็นแรงงานขุดหาทองคำในเหมืองแล้วนะครับเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงก็มาด้วยรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาทำงานนี้เช่นเดียวกันซึ่งเหมืองทองคำมีความลึกอยู่ที่ประมาณหกสิบเมตรนะครับและในบางครั้งที่ขุดลึกลงไปมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะพบกับน้ำบาดาลและแรงงานผู้ชายก็จะต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่แบบนี้เป็นประจำแต่อย่างไรก็ตามเพื่อความปลอดภัยของชีวิตแรงงานของเหมืองทองคำแห่งนี้พวกเขาก็จะหยุดทำงานในช่วงฤดูฝนระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนเพราะหน้าดินนั้นสามารถยบได้ตลอดเวลาและเกรงว่าคนงานในเหมืองแห่งนี้จะถูกฝังทั้งเป็นนั่นเองโดยคนงานในเหมืองนั้นนะครับสามารถหาทองคำได้เยอะมากๆแต่ถ้าเทียบกับผลตอบแทนที่พวกเขาได้รับนั้นแทบจะทดแทนกันไม่ได้เลยเพราะคนงานในเหมืองเหล่านี้นะครับได้รับเพียงแค่อาหารเครื่องมือและเงินจำนวนน้อยนิดและก่อนที่จะมีการเริ่มต้นขุดหาทองคำนั้นคนงานเหมืองก็มักจะทำพิธีสวดมนต์ในบริเวณใกล้เคียงเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจให้ปลอดภัยตลอดการลงไปขุดหาทองคำในเหมืองอย่างเช่นแรงงานวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้นะครับได้ทำการสวดมนต์ขอพรก่อนที่จะลงไปข้างในนั้นแต่ถึงแม้ว่าจะรอดปลอดภัยจากการขุดหาทองคำแต่ในแต่ละวันนั้นคนงานก็จะต้องคลุกคลีอยู่กับสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมเหมืองไม่ว่าจะเป็นทองแดงและสารอื่นๆอีกมากมายเพราะแน่นอนว่างานเหมืองทองคำนั้นนะครับเป็นอะไรที่เสี่ยงต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจแต่อย่างไรก็ตามคนงานในเหมืองก็ไม่ได้ใส่ใจกับผลกระทบที่ตามมากับร่างกายของตนเองสักเท่าไหร่เพราะถ้าเขาไม่ทำพวกเขาก็ไม่มีจะกินซึ่งเหมืองทองคำนั้นนะครับเปรียบเสมือนได้กับแรงงานทาสในยุคสมัยใหม่ที่นายทุนส่วนใหญ่ยังคงมีความต้องการทองคำเป็นจำนวนมากและก็มีผู้คนอีกจำนวนมากเลยที่ยอมกลายมาเป็นทาสให้กับนายทุนเพราะพวกเขาเหล่านั้นอาจมองไม่เห็นอนาคตของตัวเองและคิดว่ามันคงเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วที่เหลืออยู่ที่จะทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นดำเนินการต่อไป